ครับวันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ กับเราทางช่อง Jame Wick นะฮะ นี่เราก็อยู่กับช่าง
แค่เราไปเที่ยว
ช่างเจนะฮะ ช่างเจชัยนาท ก็ไม่ใช่ใครไหนครับ พี่เราเอง นี่เราก็กำลังทำการประกอบ Aerox ที่เราทิ้งไว้คลิปที่แล้วนะครับ ว่า มี มีอุบไว้ก่อนนะฮะ ก็นี่นะฮะ ที่เราอุบไว้ เอ็ม สี่สิบ นะฮะ
การสองจังหวะ
การสองจังหวะนะฮะรถทิปนะฮะ อันนี้ by ช่างเจนะฮะ อันนี้เราลองทำการประกอบ แข้งเครื่องนะเพราะเราเพิ่งอัด พอเหวี่ยงเข้าก็แข้งไปแล้วก็เดี๋ยวจะทำการ ขันน็อตแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองแล้วก็มาไล่ชุดเสื้อชุดฝากันฮะ ตอนนี้ยังไม่ไล่เพราะเดี๋ยวเราก็จะเปิดพอร์ต
Aerox บ้าพลังครับ
เดี๋ยว
Aerox บ้าพลัง
อืมเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเลยว่า
รถทริปบ้าพลัง แต่ยังไม่ถึงรถ การปอน
เราช่างเขาขันน็อตไปก่อน เพราะว่าเราทำกันเรา ไม่ได้ทำแบบ ก็อุปกรณ์ก็พอมีครับมีใช้มี นี่ฮะอุปกรณ์เราก็พอมีพอใช้ ก็คือก็ครบก็ครบถ้วนนี้ฮะนี่ประแจปอนฮะก็ เดี๋ยวเราขายปอนเท่าศูนย์เลยเท่าโรงงานเลย อันนี้ขายกี่ปอนด์ครับช่างเนี่ย
แปดนิวตันเมตรครับ
แปดนิวตันนะฮะ แปดนิวตัน มันพอดีของศูนย์เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ แปดนิวตันเมตร
ช่างไขปอน
เวลาเราขันปอนเราก็ต้องไล่ไป ทีละ ปอนนะครับ จาก ศูนย์เขา วางไว้แปดเราก็ต้องไล่จาก อาจจะไล่จากหกแล้วก็ค่อยไปแปดหรือไล่สี่ไล่หกไล่แปด
สภาพ อู่ก็จะดูแบบ บ้านๆหน่อยนะ <laughs> ทำกันในบ้าน
หนึ่งสองสามนี่ครับนี่การเช็คปอน ตอนนี้ก็แปดแล้ว เท่ากันทุก เท่ากันทุกตัวครับไม่ต้องกลัวเรา ประกอบแบบ มีหลักการ แต่ ไม่มี
ห้องห้องประกอบ
ประกอบแบบ มั่วๆแรงเปล่าไม่รู้
<laughs> อ๋อ เน้นทน
รอดู <laughs>
เน้นทนเน้นทน
เน้นทนครับ
เน้นสนุก
รถทริปต้องทนครับ
ต้องทนและสนุก
รถทริปต้องถึกครับ
ถามว่าแรงทำได้ไหมก็ทำได้
โอเค
ก็ทำได้ครับแรงทำได้พวกพวกวงพวกเวฟแล้วก็
โอเคครับ
ทำเช็คอันนี้คือเช็คการลื่นนะว่า ก็ลูกปืนข้อเหวี่ยงมันจะโดนแข้งบีบไหม แต่ว่าโอเคอยู่นะฮะ
โอเคครับ พอก็ได้ทิชชู่หน่อย
อ๋อครับ เราใช้เช็ดชู่เลยฮะ เช็คข้อเหวี่ยงรถทิป คันนี้ก่อนที่จะรื้อทำนะที่ที่ผมเคยพูดไปในตอนคลิปที่ทำ
โอเค
Aerox ของเพื่อนแล้วก็ เคย เดิมๆมันก็เป็น ลูกเดิมแต่ชักสามแต่มันเป็นสลักชัก แต่อันนี้ผม เอาไปยืดถาวรแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยเพราะก้านมันดังด้วยผมก็เลยเปลี่ยนก้านมันไปเลย ที่มันดังเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะมันไม่ดีคือผมสะเพร่าโดยที่ว่า มันดีอะทำไปตอนแรกมันดีแต่ผมสะเพร่าโดยการที่ว่าผมไม่ค่อยดู น้ำมันเครื่อง ตอนนั้นเผลอใช้งานหนักจัดจนลืมดูน้ำมันเครื่องแล้วซีลข้างหม้อน้ำอะไม่รู้ใครอะไรเป็นบ่อยไหมแต่ผมเป็นบ่อย ชอบรั่ว ชอบรั่วแล้วมันไม่เห็นไงครับหม้อน้ำมันบังแล้วมารู้ทีตอนถ่ายน้ำมันว่าน้ำมันมันน้อย แบบถ่ายมายังไม่ถึงครึ่งขวดเอ็มร้อยอย่างเงี้ยครับ ก็ก็เสด็จไปครับการดัง ก็เลยรื้อ รื้อซะแล้วเราก็เลยแบบถ้ามันเคยชักสามเราก็เลยมาหยับ เหมือนเดิมดีกว่าแต่เปลี่ยนเป็นชักถาวร เปลี่ยนเป็นชักถาวรเลยดีกว่า ไอ้ที่ยังไม่เป่าเป่าก่อนป่ะ
อันนี้เราจะวัดเซตอะไร ดูว่าหัวลูกสูบ
ไม่ใส่บูทก่อนนะ
ขึ้นเท่าไหร่ อืมเดี๋ยวต้องเอาลูกสูบเข้า เนี่ยเอาลูกมา
ลูกต้องปาดก่อนซะมั้ง
ก็นั่นไง
อือหือ รักเลี้หน่อยนะการถ่าย ทำมาอยู่สองคน
ปากสุก
อืม อันนี้เราก็ เราเช็คดูแล้วว่า ลูกสูบ มัน ปลายก้านมันชนท้อง ชนท้องข้างในเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวจะ ปาดหลบอีกหน่อย ตอนนี้ก็ขึ้นโครงไว้ เจ้า ใช้นั่นเลยเหรอไม่ใช่ลม
แท่นเวลลิ่งไม่มีครับต้องใช้นี่เลย
ใช้มืองานมือ
ปลั๊กไฟ
เนี่ย
เดี๋ยวเพื่อ
นะครับ หายกันไปสักพักนึงเมื่อกี้ไป
สติ๊กเกอร์ช่างเจเนี่ยไปทุกที่เนี่ย
ไป
เขาติดต่อมาทำขึ้นมาไง
เจียลูกหลบก้านมาตอนนี้ได้แล้วเดี๋ยวเรากำลังตอนนี้กำลังจะไล่ลูกนะไล่ลูกกับฝา
ได้ขับได้
อะ ตอนนี้กำลังไล่ลูกกับฝา
เอาไอ้เหี้ยล้นเลยล้นเลยกันเนี่ย
แต่ไอ้กุ้งถ่ายยังยิ้มเลยเหี้ย
เฮ้ยบรรยายไปดิบรรยายไปเรื่อย บรรยายไปเรื่อย
เดี๋ยวตอนนี้ช่างเขาก่อนเดี๋ยวเขาก็แท็กอีก เจ้าของรถ ไม่รู้จะกระแทกอะไรมัน โอ้โหนะครับใส่ประเก็นด้วยนะประเก็นชักถามว่ารถเรามีชักลองแล้วลูกก็ขึ้นเสมอพอดีเลย นะ ทางนิ้วบังวะ อันนี้เป็นลูกเดิมไซร้อยนะครับ
สวยครับ
ปอกปอกเราตีใหม่เลยปอกเป็นปอกเหล็ก ปอกเดิมเป็นเซรามิก
ครับผม ไปเกณฑ์สามมิลครับ
เป็นสามมิลปอกเดิมมันเป็นเลยนะ แต่ซิล
เป็นแดซิลครับ
ปอกเดิมแต่ซิล เออเดิมแต่ซิลเป็นไดนามิก
จำสเปคตัวเองไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
<laughs> ลืมหรือเออแล้วก็หรือจนว่าตอนนี้จำน็อตไม่ได้นะเพราะว่าของเราส่งทำนอก <laughs> เราก็ไม่จะพูดถึงกันเลย เราได้ของมาทำก็ดีแล้ว
เฮ้ยอย่าพลาดพิงนี่
ขอฝาหน่อย
เออขอฝาเดี๋ยวเดี๋ยวล้างฝาก่อน
เหี้ยพลาดพิง ขอวิธีดิ
วันนี้เรากำลังจะทำอะไรอะไรครับช่าง
เรากำลังจะมาดูว่าตาน้ำ ยังตรงเหมือนเดิมหรือเปล่า โดยการเอาประเก็นเดิมแท้ศูนย์นะครับวัดดู ดูตำแหน่งตาน้ำว่า
บอดหรือเปล่า
ติดไหมเนี่ยเราเจอแล้ว เราเจอแล้วว่ามันติด
หายไปครึ่งนึงของรูนะยัง ครึ่งครึ่งเลย
สำหรับรถทริปต้อง คำนึงเรื่องตาน้ำ ระบายความร้อนต้องได้ อืมนี่
อันนี้เราจะเจียไหนเนี่ย
เกียร์ไม่ได้ครับ ต้อง milling ต้องไปให้ลงกลึง milling ให้
ไอ้น้ำหนีฮะ แล้วเราไปแยงรูนู้นไม่ได้เหรอ
แยงแยงไม่ได้แยงไม่ได้ ยิ่งเราแยงปุ๊บ ถ้าเราจะมาขยายลูกสูบหรือขยายอะไรเงี้ยพอมาติดปุ๊บก็ต้องมาเชื่อมอีก เจาะดีกว่า
ให้ใครอ่ะให้ใคร
มิลลิ่งดีกว่า
อืม
ต้องลงกลึงช่าง
ปิดเถอะ
ก็กลับมาอีกแล้วกับผลสรุปว่า เราไม่ได้ไปต่อนะครับเดี๋ยวต้อง เอาเสื้อไปทำพวกนี้นะเพราะตาน้ำเราแคบจัดเดี๋ยวไปวิ่งไกลๆแล้วมันจะลำบากเดี๋ยวตอนนี้ ช่างเขาแย้ง port นะเปิด port นิดหน่อยอะเกาเพิ่ม เกาให้เสียเพิ่มแล้วก็ไอดี กรีนหน่อยแล้วก็ น่าจะหยุดแค่นี้แหละ ก็ เอาอะไรอุดรูไปแล้ว เดี๋ยว
ตกด้วย
เก็บของเลิกไปทำพวกนี้ต่อ แล้วก็ว่ากันใหม่ วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ นี่ครับเป็นผลงานแย้งฝาของ เรานะช่างเจ ชัยนาท ดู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  นะ
ไม่เห็นตัวนั่งกินกูนึกมันนั่งกินข้าว
เข้า กินเหล้ากินแล้ว
กินเหล้า มันกินเหล้าไหนเนี่ยมันมันกินเหล้ากับข้าวเหรอ
ครับ ดูฮะไอไอเสียเรา สีวาวนะไอล็อก
ไอ้วาล์วเดิมครับแต่ขยายพอร์ตนิดหน่อย
อย่าพอดในนะ
คน
ก็วิ่งได้ รถทิปนะฮะทิปเราทำไปออกทริป ใช้จริง
หน่วยตำรวจ
<laughs> เราทำออกทริปใช้จริงนะฮะ
เหนื่อยก่อน
เผื่อเป็นแนวทางให้ใคร ได้หรือถ้าสนใจก็ได้
ร้อนหรอ เนี่ยที่เซเว่นอ่ะ
กูจับไอ้นี่ไม่ได้
ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนหรอต้องร้อน
โอเคไหมครับ
สี่สิบ
ใหญ่เพิ่มมาเท่าไหร่ครับเนี่ยไอไอดีไอดี
อย่างละมิลครับ
ฮะ
อ๋ออย่างละมิล
คุยแผน
แต่ว่าอย่างละมิลทางไอเสียได้ดี
อืม โอเคครับขอบคุณครับครับผม
อ๋อ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเซตพวก แคมนะฮะ ไปแคมเก็บกัน
ไอ้เหี้ยตามหนาวไปคุยแบบ
เดี๋ยว
จินตนาการครับ คนเราต้องมีจินตนาการครับผม วาวมาใส่ไหม
รู้สึกแคม
กินน่ะ
นี่ครับกลับมาต่อจากเมื่อวานนะครับวันนี้ก็
อ้าวหายไปไง
เอาเสื้อไปทำมาใหม่นะฮะแต่ก็ไม่ได้ทำ
อยู่ไหนวะ
เพราะว่า เขาบอกไม่เป็นไรถามช่างแล้วช่างก็บอกไม่เป็นไรก็ ตอนนี้ก็เริ่มประกอบไปแล้ว เลยไม่ได้ถ่ายตอนใส่เสื้อใส่ฝาตอนนี้เรากำลังหาจุด
รอบจุดฝาแล้วครับ
หาจุดไอ้นี่ฮะศูนย์ใต้บนนะ
หาสูบได้บนแล้วลูกสูบขึ้นสุดครับ
หา
มากี่ปีแล้ววันนี้อิ่มนะ
นี่ครับหาลูกสูบขึ้นสุดแล้วก็ตั้งตั้งวาล์ว
ไม่ไหวแล้ว มากี่ปีแล้ว
ใส่
อิ่มแล้ว
ใส่ตัวนี้ครับใส่เฟืองโซลารินครับ
ท้องนอน
นั่งมาในรถ
ไม่รอดสักถุงครับ
โคตรหิวเลย ยังหอมเลย
ได้กินก๋วยเตี๋ยวในรถแม่งโคตรหิวเลยแม่งบอก
ตอนนี้ได้แล้วใช่ไหมครับช่าง
เอาไว้กินได้กูกินไปแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวขยับดูอีกนิดหน่อย เฟืองโซลาริน ริมนี่ ตัวเตะ วี วี เอ
มันริมช่วยสตาร์ทอยู่นี่
ริม
มันง่ายเหรอ
นะ
ไม่ง่ายประสบการณ์ล้วนๆ แกะมาประมาณตั้งห้าหกคันแล้วที่ประกอบไม่ได้
ว้าย ใช่
ซื้อได้
เป็นครู
ประกอบไม่ได้
เอฟ ซี รู้หมดเลยนี่
เป็นครู ไม่รู้เหมือนกันกูกำลังเล็ง ไอ้กุ้งเล่าเงินอ่ะ
พี่อ้นถือลงมาแล้วครับ
นี่นี่พี่ เอาไปเปลี่ยนไหมพี่เอากลมเล็กเปลี่ยน
นี่ครับ mark ดูตรงนี้นะ นี่ครับ mark
เข้ากัน
เป็น
ให้ตรงกับนี่ครับ
เป็นขีดใช่ไหมอ๋อ
ใช่
เข้า
มันไม่
นิดหนึ่งนะพี่เออเท่ากัน นี่ เห็นเปล่า
เราก็มาหมุน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอามาวางคู่กันด้วยแล้ว
ดูว่าสูบใต้บนอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าสูบใต้บนอยู่นี่นะครับ ตอนนี้เข็มหยุดแล้วเข็มหยุด
อ๋อ
มาตรงไหม
น็อตข้างหลังก็ผมไม่เอา
เปิดไฟ
mark ไม่ตรงครับ mark ไม่ตรง
โซ่มันย้อนโซ่มันย้อน โซ่มันยืดไงมันยืดเกินจริงๆบอกต้องตัด
ถึงตัดก็ไม่ไม่ตรง เพราะว่าจะตรงไม่ตรงมันอยู่ที่ ระยะของช่วง
นี่กำลังตั้งนะหา จุดศูนย์ใต้บนให้แคมชาร์ปตรงกับหัวลูกสูบให้ขึ้นสุดนะ ก็ ช่างเจเขาก็กำลังเซตอยู่
สายพี่ต้อมสี่ห้าไปสี่หกหกบาท ไอ้เหี้ยแดกเราเดือนที่หมื่น
เอาตัวกดโซ่ใส่ไหม
ไอ้เหี้ย
ต้องตัดโซ่ครับเดี๋ยวลองตัดโซ่ต่อ
จะไปซื้อแก้วแถวไอ้เหี้ยไม่ได้แก้วแล้วพี่เฟรมไหมพี่
ขึ้นข้อดูหน่อย เออได้
ไปโทรหาใครดิ
โอเคตัดโซ่
นะตัดโซ่ก่อน
แล้ว
เนี่ยเราตัดโซ่นะอุปกรณ์ตัดโซ่กระลิงเรา
ต้องมีเบอร์สิบสี่นะ สิบหก
ผ่านวัด
นี่จะต่ออยู่ข้อนะ
ครึ่งข้อครับ
ต่อครึ่งข้อ
ครึ่งข้อก็คือ นี่ครับ ข้อกลางของข้อ เห็นไหม
รู้ไปไหนมาเนี่ยแต่ที่นอกอ่ะ
ข้อกลางสองข้อมาเจอกันนี้
อืม นี่เฉพาะโซ่ที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเพราะว่าถ้าอย่าง
ใช่
โซ่ลักษณะอย่างเงี้ย
โซ่มีโอ
มีโอเวฟร้อยยี่สิบห้า
เอร้อยห้าต่อได้ครึ่งข้อ
แต่ถ้าเป็นพวกร้อยสิบต้องเต็มข้อ
ต้องเต็มข้อเดียว ต้องฟรีคิกเต็มข้อ
รอเต็มแข้งครับ
แต่ว่า
อีกอะไรที่เก้า
ต่อยากครับไม่ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้ยทูแขนเป็นไตเลยแขน
ไม่ง่ายครับไม่ง่าย
แก่เป็นไต
ไอโอ๊คซึมหลับทั้งวันเลย
ไม่ต้องตกใจนะมันเป็นไต
มันเป็นไต
บอกก่อน ได้ไม่ต้องตกใจ
มันเห็นบอกว่าน่าจะวัคซีนแต่จริงๆมันมันน่าจะแรงนะสำหรับเขา ไอ้นายเป็นคนฉีดไฟเซอร์
อ๋อ
ไอ้ผู้ลูกที่พอฉีดปุ๊บสักสี่ห้าโมงนะมันตาย
อันตรายเลยตัวนั้นนะ
มันไม่มีวัคซีนตัวไหนที่ฉีดแล้วมันไม่อันตรายหรอกอยู่ที่ว่ามันจะไอ้นี่
แต่ของมันดีของเรา
ตาย
ของมันละภูมิมันเยอะกว่า
ตัวท็อปตัวท็อป ตัวท็อปเลยล่ะ
อย่างเราเนี่ยเดี๋ยวมึงก็ดูว่าถ้ามึงไม่ร่างกายไม่ได้แอนตี้มากอ่ะเผลอๆเราไปวัดเนี่ยภูมิไม่ขึ้นเลย
ยากครับยาก
ภูมิไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยว ตัดไปตอนเสร็จเลยดีกว่า
ครับผม
อย่างเขาเนี่ย
เพราะว่าไม่งั้นใช้เวลานานแน่
ไอ้ยิ่งเด็กแย่
ครับ นี่คือครึ่งข้อ
เราเร็วอ่ะถ้าเราอยู่กับไอ้ไอ้สามของคน
เห็นไหม
คิดยังไงจะคิดอย่างนั้นไหมอ่าพูดเรื่อง
อืม ครึ่งข้อ
ไม่
เราเราไปเราตอนนี้นะเออเราไปเราตอนนี้
เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมัน มันคงไม่ไม่ไม่คิดอะไรแล้วอ่ะ
อันนี้ที่ต่อครึ่งข้อเพราะว่าอะไรฮะ
บอกไม่ ไม่ตายกูก็ต้องให้มันต้องตายสักคนนึงอ่ะ
โซ่เรา หย่อนเกินไป เพราะว่า
ออกไปให้สุดเลยอ่ะ
เรามีการ
อ่ะสมมติสมมติเราอะสมมติสมมติเราอะสมมติเป็นเป็นเหตุการณ์ที่เกิด
ลองประเก็นครับ พอเราลองประเก็น เราก็ต่อโซ่ขึ้นมาข้อหนึ่ง แต่ข้อหนึ่งมันมันยาวเกินไป
เป็นตัวผม
อย่างเราอะตอนนี้ที่เรานั่งคุยกันเรามีสติ
หกคนผมก็ไม่ออกไปหรอก
อ่ะอ่ะสมมติเราเนี่ยเรามีสติแต่ตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่ไหม
ได้ผม
มันอาจจะขาดสติ
ไม่ออกไม่ออกพี่
เราก็ไม่รู้มีอะไรบ้าง
ถูกไหม ถูก
ใช่ไหม
เราอยู่มันเข้ามาคว้างของคว้างอะไรทั่วไป
เอ อ
ถ้าในบ้านถ้าในบ้านมีปืนแล้วก็น่าจะอยู่ในบ้านมีปืน
ถูกไหม
ไอการต่อแบบนี้มัน
มาก็ต่อยเลย
แม่มเลยแต่ว่าถ้าเป็นเราอะเนี่ย
มีโอกาสที่ว่าจะ
มีของ เราก็ถือว่ามันบุกรุกมาแล้วอะ
ปีนหรือข้ามหรืออะไรไหม
ปีนปุ๊บยิงเลย
แต่อย่างไอ้นี่คือแล้วอะ
พูดถึงไงอ่ะอ่ะอ่ะแต่แต่ตอนเนี้ย
น่าจะสุด
หมดแล้วนะ
โอ้แต่ตอน
เนี้ยหมดแล้วนะ
ถ้าเกิดต่อแบบนี้มันจะมีปัญหาอะไรไหมครับที่สมมติมันจะ
เจ๊
หักพี่
ปีนจะไม่
หลัก
หัก
ค่อยลง
เอาไม้ยาวมาก
กินลูกไปเลยอะ
ข้อไม่ค่อยลงตามฟันไหม
นะ
แต่มันก็ ยังเอาอยู่
น่าจะ
ตั้งแต่
แล้วก็สู้จนตัวตายอะ
ตั้งแต่ทำมาก็ไม่เคยไม่
ชา
เฮ้ยแต่ตอนมือแทง
เคยเจอนะครับ อยู่ที่เราต่อถ้าเราต่อต่อดีมันก็ไม่มีปัญหาหรอก
แทงมือแทงขวา แต่ตอนเนี้ยมันน่าจะแบบ
อืม
ล็อกกันแล้วก็ล็อกอยู่เนี้ย
เนี่ยหรอกนะรถทริป
ชา แต่ใช้คำว่าชา
ลูกห้าสิบเก้าชักสาม
ของกูรู้ใหม่ๆอ่ะไม่
ก้านจี ที โอ
เห็นน้อย
ร้องอ่ะ
นะ
เห็นน้อยนั่นในที่ว่าโดนล็อก
ก็
อยู่ในคลิปอะโดนล็อก ใช้สายล็อกคอ
ยังไม่หยุดเลย
อ้าวมึงถ้ามึงลุกขึ้นมาเพื่อนมาซ้ำมึงแน่
กำลังตั้งสูตรใต้บนตอนนี้เป็นไงบ้างครับมาร์ค โอเค
มาก็
จนมันสะบัดออกมาพี่
เคลื่อนไป
น่าจะ
เยอะอยู่เหมือนกัน
เจ็บแล้วอะ โดนแทง
จากเดิมก็จากของเดิมก็ของนี้ไหนเดียวกัน
นี่อาจารย์คำว่าแบบหมาจนตอกเลยอ่ะ มึงมาดิมึงมาอ่ะมึงมา
เห็นแต่คนด่าไอ้พวกหกคนน่ะ
มาเลย
ก็เดิม
เออ เอ้ามึงไปอย่างนี้เขาอะ
สุดเลยอะ
ถามมึงว่าถ้าไอ้บ้านมันไม่มีกล้องวงจรปิดมึงเรียบร้อยมึงโดนแน่แน่
มัน ไม่มีผล กับ กับตอนในนี่
เดี๋ยวนี้กล้องแม่งช่วยได้เยอะเลย
ผมกะจะไปเคลียร์ถ้าผมไม่น่าจะจะมีเรื่อง มันยกไปขนาดนั้น
พูดไม่ดีครับ อีอีแม่ไอไอคนที่ตายเจ๊ที่ที่ให้สัมภาษณ์อ่ะ
ไม่ตรงอะไรก็ไม่ตรง อืมอืม
โอ้ยถ้าจะไปอ่ะมือเปล่ามึงไปยังไงอ่ะมึงก็ต้องไปก็ต้องมีของ
ไม่ตรง
กูไม่แปลกใจทำไมลูกมึงตายไอ้เหี้ยก็มึงสอนลูกมึงอย่างเงี้ย
ใช่
นะ
รู้ว่า
เออโอ้ยถ้าไปอ่ะอืม
ไม่ อืมไปขนาดนี้ไปมือเปล่าได้ยังไง
รอบหน้าไปก็ต้องขนให้หมด
เอาละครับวันนี้
ฮ่าฮ่า เราก็มาถึงขั้นตอนยัดเครื่องไปแล้วข้ามมาหลายขั้นตอนมาก
แปดจุดเก้าสองหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเรา คือ ไม่มีคนถ่าย เพราะคนถ่ายเพิ่งจะมา เราประกอบแล้ว
เซเลบอะ
ชุดห้าเก้าชักสามก้าน จี ที โอ ของ ช่างเจ เขา วันนี้เหมือนช่างช่างเหมือนช่างรีบ
พูดให้จบดิ พูดให้จบดิฉายาต้องมีฉายา
ช่างเขาจะรีบไปโซย ของไม่ดี
เอาละครับวันนี้ หนุ่มลุ่มเจ้าพระยานะครับกับซีซีนะฮะแล้วออยล็อกร้อยสิบห้าสิบห้าซีซีนะครับสปอนเซอร์นะครับ นี่สปอนเซอร์หลักของน้ำยาหล่อเย็นนะวันนี้
กูอะไรเจ็บไม่ตีเราตีของแม่นะ
โชว์ยี่ห้อนะครับ
อาจจะลงจะลงจะลงอาจจะลงจะลง
โกเลน
โหเลย
น้ำต้องสีเหลืองนะฮะเอ๊ะ สีเขียวอย่าตาบอดไปแล้ว
เดี๋ยว
ดูวิธีการไล่นะครับบางคนจะไม่รู้นะครับวิธีการไล่ น้ำหม้อน้ำนะ ยังไงครับช่าง
แยกสาย
ฮะเย็ก
แยกสาย
อ๋อแยก แยกครับแต่ดูดิแยก ภาษานี้อาจยังไม่มีคนรู้นะครับว่าแยกคืออะไร แยกก็คือการบีบสายนะฮะ
อือหือ
บีบสายดุบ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 มาดูนะ
ทำมาโทรศัพท์ดิ
แยก เนี่ย ลูกค้าโทรเข้าครับ
ฮัลโหล
ตัดก่อน เอาละครับวันนี้ พบกับเราอีกแล้ว เป็นไงครับช่าง
พร้อมแล้วครับเติมน้ำมันแล้ว
โอ้โหพร้อม
รักน้ำมันแล้ว รักน้ำมันอู่ฮะ
นี่เวลา
ใช้น้ำมันอะไรครับ
สี่ทุ่มสามเจ็ด
เก้าเก้าครับ
เก้าสอง
ซื้อแถวบ้านเนี่ยเรียกละเก้าเก้าสัก
โยนเก้าสองทำไม อันนี้ เด็กอู่ครับเด็กอู่
ดีมุกมุกมุก ซื้อแถวบ้านเรียกละเก้าเก้าไง
ไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องไปใส่เอฟเฟกต์เลยแค่เองด้วย
ก็เปิดเก้าสองไปเร็วอะ เก้าสองสิบแปด เอาครับ รันอินหนึ่งหนึ่งเก้า มาแล้ว
เฮ้ย เสียงดังมั้ง แป๊บนึง โอ้โห
กลิ่นประทัดเลยวะเนี่ย
เงียบกริบเลยวะช่างช่างเจ๊ เงียบกริบเลยวะ
ไปครับเด็กอู
ไงงั้นเนี่ยครับ
มันเจอแล้ว
มันจะร้อยยี่สิบห้า
โอ้โหนี่ครับเด็กอูครับรถเด็กอู ร้อยผ้าเป็นยางอยู่ อย่าไปจับเล่นในพนม มันจะพัดลมนะ ไม่ใช่พัดลมนะ จับเป็นพัดลมเลยอะ ผมนิ่งเงียบกิ๊บครับ เดี๋ยวเราดูท่อนะครับ ของชานสปีดนะครับ อันนี้ลูกห้าเก้าทักสามนะชานสปีดสปอนเซอร์เขาได้นะ ช่างกำลังจนเลยครับตรงนี้
โอ้ ช่าง
แก้ว
หัวท่อรั่ว โอ้แม่งไม่มี
ไปเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนมาเอาเดี๋ยวก้มเลี้ยว
ไอ้มึงเอานี่มาเอาแบบ
ไปเด็ดไฟ
โอ้วันนั้นเมาแก่
ใส่ได้ได้ใส่ไป เทปเราจะเป็นเทปไม่ต่อเนื่องนะ
อะไรเนี่ย
วนไปวนมา นี่ฮะช่างเจกำลังจะ ทำอะไรครับเนี่ย นี่
อ๋อขูดโปรเกตเฉยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องส่งขวานแข็งครับ
อืม
พอดีตีปอกมา ปอกมันใหญ่กว่าแข็งครับเดี๋ยวต้องส่งลงกึ่งควานแข็งครับไม่มีแล้วครับ
อันนี้เราก็จะมาต่อเรื่อง Aerox นะฮะ
นู่นนะไปดูคันนู้นดีกว่าตัวแรง
Aerox Aerox ตัวแรงเสร็จแล้วนะฮะของเรา ห้าสิบเก้ามิลจากเดิมห้าสิบแปด ล่างชักสามนะครับ ก้าน จี ที โอ สองจังหวะ นี่นะฮะ ดูผลงาน ของเรา เหลือสามร้อยเนี่ย ก็ถือว่าโอเคครับเมื่อคืนเจอปัญหากันมีความลงความร้อนขึ้น แต่พอ ลองเอาไปขี่ลองเอาไปใช้แล้วก็ ไม่ไม่มีปัญหาครับอาการความร้อนขึ้นไม่มี น่าจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นน้ำยัง ไม่ดันเข้าไปในเสื้อในฝานะ นี่ก็ถือโอเคนะครับ ก็คือจบแล้วรถทริปเรา ใช้กันยาวๆครับมันดูแลถ่ายเช็คน้ำมันกัน ก็รถก็ไม่มีพังแล้วครับ อย่างที่หลายๆคนเขาก็กังวลกันว่าแบบทำรถทำลูกไปวิ่งไกลมันจะทนไหมครับ ผมบอกว่าทนนะทนหมดนะอยู่ที่ช่าง และการดูแลของเราครับ เลือกใช้สิ่งดียังไงก็ไม่พัง เดี๋ยว ไว้เจอกัน คลิปหน้า มีอะไรดีๆเดี๋ยวจะเอามาฝากกันนะครับ ไปพบกันครับ ก็มาตอนนี้เราก็จะนี่นะฮะ สติ๊กเกอร์ร้านช่างเจชัยนาท
สติ๊กเกอร์ผมเอง
แล้วก็จะแปะนะให้ช่างเจเขาแปะให้
ปูเสื่อนนะ
เป็นสิริมงคลครับ <laughs>
สี่คน
เป็นสิริมงคลนะครับ ดู
ขี่เท่าไหร่ก็ไม่พังครับถ้ามีสติ๊กเกอร์นี้
อ๋อก็คือ ดีไม่ดีนี่คืออยู่ดูที่สติ๊กเกอร์
ใช่ครับ
อือแต่อย่างนี้ไม่ให้ผมแปะแต่แรกล่ะ
ขี่เท่าไหร่ก็ไม่พังครับ
อย่าอย่าอย่าให้เป็นน้ำนะ สติ๊กเกอร์ครับช่างเจเดี๋ยวเราให้ดูกันตอน ติดอยู่บนรถแล้วดูครับ โอ้โห บาโวครับ น้องๆ <laughs> เลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ